สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีจากฟินแลนด์เมืองแห่งความหนาวคือเก่าเด้อจ้า วันนี้เจ๊จะมาถ่ายบรรยากาศของรถแทรกเตอร์ที่เขากำลังจะเอ่อ ขูดหิมะออกจากถนนเด้อจ้าทุกคนค่ะ วันนี้ฝนตกลงมาหินะหิมะมันก็ละลายกลายเป็นน้ำแข็งบางส่วนเนาะมันก็จะลื่นๆเนี่ยแล้วจ้า เจ้าหน้าที่ของเทศบาลเขาก็เอารถมาเกลี่ยหิมะกับน้ำแข็งให้ออกจากถนนเด้อจ้า เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ จะมีคนออกไปทำงานแต่เช้ากันเยอะเขาก็เลยเริ่มทำตั้งแต่คืนนี้เลย แล้วก็เขาก็จะตักเอ่อ หิมะที่เขาเกลี่ยเนี่ยนะขึ้นรถสิบล้อเอาไปทิ้ง ที่ในเมืองใกล้ๆบ้านเขาก็จะมี สถานที่โล่งๆเอาไว้ทิ้งหิมะโดยเฉพาะค่ะ แล้วการที่จิ๊บอยากจะบอกว่าการที่จิ๊บอยู่คอนโดมันเป็นอะไรที่สะดวกสบายอย่างหนึ่งคือ เวลาหิมะที่ตกมาหนาๆตกแรงๆ จิ๊บไม่ต้องกังวลที่จะต้องไปกวาดหิมะบนหลังคาบ้าน หรือทางเดินอะไรเลยค่ะทุกคนค่ะ เจี๊ยบแค่ปัดหิมะออกจากรถแค่นั้นเอง รับผิดชอบแค่รถของเจ้าของเนาะ ก็ดีอย่างหนึ่ง นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำไมชาวยุโรปถึงเลือกที่จะย้ายมาอยู่คอนโดกันเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแก่คนเฒ่า ย้ายจากบ้านมาอยู่คอนโด เพราะหนึ่งด้วยความสะดวกสบาย อย่างแม่ย่าเจี๊ยบปีที่แล้ว นางก็ย้ายบ้าน ย้ายมาอยู่คอนโดนะ แต่ก่อนนางอยู่เป็นบ้าน นางเบื่อในการขูดหิมะออกจากหลังคา ทางเดินอะไรต่างๆ สวน นางไม่อยาก เอ่อ มาดูแลรับผิดชอบอะค่ะ ทุกคนคะนางก็เลยย้ายมาอยู่เป็นคอนโด ทีนี้ก็สะดวกสบายมากขึ้นเนาะ ส่วนตัวจิ๊บเองจิ๊บก็ว่ามันสบายนะคะ ที่อยู่เป็นคอนโด เพราะว่าเราไม่ต้องมารับผิดชอบตรงนั้นไป แล้วรับผิดชอบแต่รถของตัวเองเนาะ นี่คือหนึ่งเหตุผลที่ชาวยุโรปชอบย้ายมาอยู่คอนโดมากกว่าบ้านค่ะ นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะถ่ายบรรยากาศหิมะ หน้าหนาวมาให้ทุกคนดูจ้า